สวัสดีจ้านี่ต้อนรับคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz กันด้วยนะวันนี้ก็มีอยู่ในเกม Identity V กันจ้า ทุกคนเรากลับมาลงคลิปแล้วเราอยู่ในโหมดแรงกันนะจ๊ะทุกคน เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นแรงนานไม่ได้เล่นแรงลงช่องนานมากๆเล่นล่าสุดเมื่อตอนไหนก็ไม่รู้ซีซั่นที่แล้วกันเลยไหม ก่อนซีซั่นที่แล้วอีกมั้งเดี๋ยวตอนนี้ขอหาตัวแบนก่อนนะไม่รู้ว่าจะแบนตัวอะไรดีนะคะทุกคนอีฟอีฟไหม เราจะแบนอีฟอีฟนะคะทุกคนไปสาแบนนายอีฟไปก่อนเลยนะคะทุกคน ฉันกลับมาลงคลิปแล้วนะแกหลังจากหายไป2วันเนาะฝั่งเซอร์เนี่ยแบนกาลาเทียนะคะทุกคนไม่เป็นไรเลยเพราะเราฉันเล่นไม่เป็นนะจ๊ะ <laughs> วันนี้นะคะทุกคนจะมาเล่นแม่แมรี่นะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอจัด perk สักนิดเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะจ๊ะทุกคน อ้าวเพลงแล้วกระจกแตกเพลงแล้วค่ะทุกคนมาแล้วจ้ะกระจกแตกแล้วมาอยู่ในด่านโบสถ์สีชาตินะจ๊ะทุกคนผมก็ดินพันแล้ว มาจะค่ะเจอกันก่อนเลยแถวบ้านเล็กเนี่ยน่าจะมีนะคะทุกคน ใช่ไหมหูขึ้นนะเนี่ย ญาติจะแม่นเอ้ยมันเห็นชุดแดงๆเนี่ยใส่มาคุมตีมแม่เลยเจอแล้วจะเป็นหมอคริสต์มาสหมอคริสต์มาสอะตุยจ้าโดนตีไปแล้วหนึ่งค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเสกกระจกเข้าไป ในนั้น เสกเข้าไปมาจ้าว้า ตีไปโอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่ได้เล่นย่าแมรี่นะนี่กูไม่แม่นนะเสกกระจก โอ้ยแกฮิวต่อหน้าฉันอย่างนี้ได้อย่างไรฮะตุยจ้า เป็นไงต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร อีดอกฮิวจีดนมต่อหน้าไม่ได้เลยมีห้องวีด้วยอุ้ย เลิศมากตอนนี้เราล่าตัวแรกได้เร็วนะคะทุกคนแล้วก็มีห้องวีด้วยบอกเลยว่าตอนนี้ต้องชนะแล้วนะจ๊ะ <laughs> เราเห็นแสงเป็นนักโทษด้วยนะคะทุกคนเป็นออร่าเนาะบอกเลยว่าเลิศมากเราใส่กระจกไปก่อกวนการถอดรหัสนะคะ คุณถึงไปวะโอ้ย ตีอะไรก่อนถึงไหมเนี่ย ตีถึงไหมอ่ะ โอ้ยกดผิดแกไว้ก็ใช่ไหมสลับกระจก ไม่ใช่สลับร่างโอ้ my god มาเฉยเลยแกแล้วมันจะมีใครแอบไปช่วยไหมเนี่ยตายแล้วตายแล้ว มีหูขึ้นด้วยอ่ะ ทำไงอ่ะ นี่เขาจะมาช่วยกันหรือเปล่าเราเฝ้าอยู่ข้างบนนี่แหละนะคะทุกคนไว้ตีเบิ้ลเพราะห้องมีแบบสวยๆเดี๋ยวสิกระจกไปก่อนฟริงโอ้ย หันกระจกไปทำให้นางปั่นชานะคะทุกคนนางจะไม่ปั่นเป็นการแบบว่าก่อกวนการถอดรหัสนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยเอาจริงป้าหูขึ้นตลอดเวลาเลย แต่เขาอยู่ไหนอะเขาไม่มาช่วยกันเหรอปล่อยอีหมอตายเลยเนี่ยนะ ถามจริง เอาตุยเลยอะแกอีหมอตุยเลย ไปก็โดนเพื่อนทิ้งอ้าฉันเจอแล้วเป็นนางอีไรจ้ะ นางอีไรอย่างนั้นแล้วโอ้โหมีความแหลกๆนิดนึงตรงนี้มีรอยเท้านะไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้ยไปไหนแล้ว อยากเฮ้ยใครอะใครอะเนี่ยไหนใครอะโอ้ยนักโทษเหรอเฮ้ยไม่โดนอะ นักโทษนักโทษตีไปก่อนค่ะทุกคน ตอนนี้ นางไม่ช็อตแล้วด้วยนะคะเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันน่าจะกดตีอะเมื่อกี้เสียดายจัง มันมานะกูเสกกระจกเลยมา เวนโอ้ยมันไปอีกที่หนึ่งโอ้โหอีเวนนี่ อย่างฉีกเก่งอีเวนนุ่ยช่างฉีกมานี่เดี๋ยวนี้ มาย่าจับตีตัวเดี๋ยวนี้โอ้ยโดนช็อตหอยย่าโดนช็อตหอยลิงคือโอ้ย มันไม่โดนนะแก โอ้ยไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่น2 3 4 วัน ตุยแล้วอีห่าตีไปค่ะทุกคน ไม่ได้เล่นฮันเตอร์นานนะคะทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยตอนวันเสาร์กับวันอาทิตย์เราจะไปไลฟ์กับเพื่อนนะคะทุกคนก็สามารถไปติดตามกันได้นะทุกคนที่ช่องของหนูเตรียมนะจ๊ะทุกคนฉันเคยลงไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้เมื่อวานนะคะทุกคน จะไลฟ์แบบทุกๆวันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้เนาะจันทร์ถึงศุกร์ก็มีเรียนจะไม่ว่างเนาะ หรือวันไหนอาจจะมาก็ได้ถ้าเกิดว่าจะไลฟ์ก็เนี่ยเดี๋ยวฉันจะ ทำคลิปบอกด้วยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็สามารถไปดูก็ไปเล่นด้วยกันได้คอมเมนต์คุยกันเฮฮานะเล่นปั่นอยู่ตรงนั้น ปั่นอยู่ตรงนั้นก่อกวนค่ะทุกคนก่อกวน เฮ้ย ไปไหนเดี๋ยววันเนี้ยโอ้ย ตีไปก่อนหน่อย <laughs> สามารถตีโดนได้เลยนะ เฮ้ยเอาจริงเขาจะไม่มาช่วยกันจริงๆหรอเนี่ยหาเสาสั่นแป๊บนึง เอ็นถ้าปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวน่าจะมา แกฉันถามจริงจะไม่มาช่วยกันหรอ ฉันเจอแล้วนางอีไลมาหรือเปล่า ไหนเอ่ยรอยเท้าเนี่ยอ่ะคนสวนเฉยเลยอาตีไปก่อนหนึ่งค่ะทุกคนเอาแล้วนางไม่ไปช่วยด้วยนะจ๊ะ อะไรเนี่ยมันน่าใช่อีไลมาช่วยหรือเปล่าเอ้ยมาจริงมาจริงโอ้ยเฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยโอ้ยหลบไม่ทันตายแล้วมาช่วยกันอีกแล้วอีเวนนี่เมื่อกี้กับตายแล้วไง กลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาเดี๋ยวนี้โอ้ยมีนกอีนี่อีไลอีหอยรอด ได้ไหนได้ อีไล มันไปไหนแล้วเข้าไปในนั้นไม่ให้ไปค่ะตุยค่ะซาซูกิไปอีกหนึ่งไงเป็นยังไง หนีย่าไม่พ้นหรอกบอกเลยมาเลยจ้ะถึงข่าวตายของแกแล้ว มาเลยจ้า ตอนนี้เราเก็บไปได้2ตัวกับอีก2เครื่องเหลือแค่2เครื่องนะคะทุกคน มานั่งไปแล้วจ้ะ1นี่ เดี๋ยวเราไปไล่แถวนี้น่าจะมีต่อนะคะทุกคน อยู่ไหนเอ่ยหูขึ้นด้วยเจอใครจ้า ไม่นั่งเดินมาทางนี้ค่ะทุกคน อยู่ไหนเอ่ย ฉันไม่ได้เล่นนานด้วยอีไรเจออีไร เจออีไรเสกกระจกเข้าไปเลย เล่นไม้กับหญ้าไม่ได้นะโอ้ย ตีอะไรก่อนโอ้ยมันไม่โดนอ่ะโอ้ my god มันไม่โดน อีหอยกูตีอะไรก่อนมันไม่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ตีโอ้ยโดนไปแล้ว1แผลจะสวยแต่ก็ตอนนี้เครื่องเหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นไม่รู้จะจุดทันไหม กระโดดข้ามไปหรือยังกระโดดข้ามไปแล้วอ่ะฟืบเข้ามาแล้วโอ้ยกูตีใครก่อนกูตีใครหน้าจอมันหันเองอ่ะฉันหันหน้าจอไม่ได้เมื่อกี้งงหนึ่ง นี่มันจะไปไหนก็ไม่ให้เข้าไปตรงนั้นน่ะ เอ้ยโอ้ยมันมีนกมันเอานกมาแล้วว่าโอ้ยอะไรเว อีนี่อีเวนจูเก่งหอยมานี่ไม่ญาติจับตีตูดเดี๋ยวนี้จะไปไหน ยิ่งไม่ได้เล่นนานอยู่ดีอีหอยหลอด กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา กลับมา โอ้ย ย่าน่ะเหนื่อยจริงๆเลยนะ จับอีหลานดื้อพวกเนี้ยเหนื่อยจริง อ๋อโอ๊ยอ้าวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแกมันไม่โดนอ่ะมันเกินไปไหมฮะ มันเกินไปไหม เอาสิเอาสิเอาสิไอ้จิมก็ออกไปให้ได้ เว้ยไม่รอดจ้า อีโฮตีตุยแล้วหนึ่งมา กูอุ้มก่อนเลยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้นะคะทุกคนเอมม่านำไปไหนไม่รู้นะ ไม่เห็นเลยเครื่องสั่นเลยเมื่อกี้อุ้ยอ้าว จุดแล้วเหรอ แรงมากเขาจุดกันแล้วโอ้ยอีนี่อยู่ดีๆนั่งเดี๋ยวนี้หยุดดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ เดี๋ยวเราไปหาอีกตัวนึงก่อนค่ะทุกคนอีกคนสวน เมื่อกี้เครื่องเสร็จตรงไหนไม่รู้นะ เรามาหาแถวนี้เอ้ยเมื่อกี้เห็นว่ะเห็นแกเมื่อกี้เห็นแต่นางไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นแกนั่นไงรอยเท้า ไปตรงไหนไปตรงนู่นเลย กลับมาเดี๋ยวย่ากระโดดก่อนเออย่ากระโดด นางไปไหนแล้วนั่นไงคนสวนนางตัวดื้อนางตัวดื้ออยู่ไหน นางตัวดื้อเอาไปไหนนะวะเอาไม่ได้มาทางนี้เหรอว้ายตายแล้วหลงค่ะเราทำมันมาทางนี้อีเด้อ ไม่ก็นางไปไหนเหรอวะเนี่ยหมุนกระจกหาก่อนนี่อยู่นี่ไงจะรอดยังไงคะสอง เป็นยังไงสองตัวประกบข้างเลยยีหอยตุยโอ้ยยอมแพ้ไปเลยค่ะทุกคน โอ้ my god โอ้ยชนะจ้าแรงเก็บสี่จ้าสวยๆนะคะทุกคนมา อยู่ในงูอยู่เลยไม่ได้เล่นนะคะทุกคน ไม่ได้ลงคลิป2วันเนาะวันแรกก็แบบไปดูคอนเสิร์ตออนไลน์นะคะทุกคนก็ไม่ได้ทำแล้วก็งานด้วย แล้วก็วันอาทิตย์ก็ทำงานอีกเช่นกันนะคะทุกคนแต่มีไลฟ์เนาะโอเคค่ะทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะทุกคน ถ้าไม่กดเนี่ยทุกคนเห็นกระบองที่ฉันถือไหมเดี๋ยวฉันจะทุบหอยแหลกให้หมดเลยนะคะไม่กดนะ <laughs> ล้อเล่น ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย